โอเคครับตอนนี้เราก็เบิกคอมเพรสเซอร์มานะครับ เป็นสุนทรนะครับ เบอร์ก็เป็น 1335 YK นะครับ
สุนทร
กระแสนี่ก็ 0.65 สตาร์ทไม่เกิน 3.4 แอมป์นะครับ R น้ำยาก็ R13CA นะครับ ก็จะประหยัดไฟกว่าเดิม ตัวนี้ก็ใช้ไม่เกิน 6 คิวนะครับ 6.9 อะไรประมาณนี้ 6 คิวได้ โอเค เดี๋ยวเชื่อมท่อนี่ออกกัน ครีม เชื่อมกัน
แก๊สออกเว้ย
ตัวใหม่กินแอมมากไหม
ประหยัดครับประหยัด
ประหยัดไปเลยว่ะ
ครับ รุ่นใหม่ประหยัดกว่า ออกซิเจนเบา สอนน้ำมัน เห็นไหมน้ำมัน ร้อนร้อน ฮัลโหลออกก่อน สูงออกก่อนแล้วกันล่างออกทีหลัง โอ้โห
ไฟลุก
ลมไม่ค่อยออกใช่ไหม
เดี๋ยว
อย่าบอกนะออกซิเจนหมด
ไม่รู้
หมดเหรอ ไม่เหลือแล้วเนี่ย เนี่ยนะ
เฮ้ยมาบ้านนี้เจอ
ตายแล้ว
มันมีเกบอก
แก๊ส เปิดแก๊สยัง
เอา
ครับพอลงใหม่
เป็น ตั้งบันไดหน่อย โอ้โหดิวฟ้าทันทำไมกันฟ้าจะนี่ฟ้าทันเลยไอ้สายมันดึงสายมันดึง
อ้าวทำไมหลุด
อ๋อนี่หลุด
ทำไมหลุดได้เปิดแรงไปวะ
นี่ไอ้เข็มขัดยูไม่มีมันใช้ลวดมัดมาไว้ฮะ
เปิดเกจแรงเกินไป เดี๋ยวยกเข้าดีกว่าใช่ไหมเสียว
ก็บอกแล้วไง
ไม่เป็นไร โอ้โหเมื่อกี้นี่ฟ้าทัน
อะไรก็
แสดงว่าแรงอัดมันเยอะ ต้องปรับไปนี่ไงเมื่อกี้เปิดไอ้นี่สุด
เปิดแรงไป
เปิดเกจตั้งเกมมาก
รีบปิดเลย แอบนี่ก็อยู่ใกล้แล้วเนี่ย
เมียรับทันที
มันก็ต้องปึ้ง
เรียบร้อยเลย
ปึ้งแม่งเจอหินเนี่ยแตกแล้วเนี่ย
บอกแล้วให้ปล อดภัยไว้ก่อนแล้วใส่ไว้ ว่ามันจะไม่หลุด
เปิดนี่แรงอัดมากเลย
เอาไว้เข็มขัดรัด
แล้วมันเสียว เมียก็รับ
เฮ้ยมันนึกไงไม่รู้ ไวซะความคิด ว้าวคอได้พอดีเลย ลวดรัด มีลวดป่ะ
เกินไป
แข็งพอ ลวดมีไหม
เปล่าถ้าเปิดมันนั่นมันก็ทะลุ
ไม่เปิดตรงนี้ไว้เยอะจริง อันเดิมไง <laughs> หมดเร่งยิ่งสุดเลย
สายลมนี่มันแตกง่าย ถ้าเปิดเยอะมันทะลุ
สายลมนี่คู่นี้เดี๋ยวนี้ขายเม็ดเท่าไหร่30-40 อ่ะ
ไม่ได้ซื้อนานแล้วที่ไหนวะ หนูลองดูนะ ลองเปิดดูนะ ตกปะ อ้าวตกอีก เก็บมันตกปะเนี่ย อ่ะแล้วเราค่อยๆเปิดมา ขวา
รับการจับตัว
พอกัน
กระแทกมือ แรง
แรงลมแรง
ปุ๊บหนึ่งที่ตกกระจายหมดเลย
ประมาณนี้ ท่านใจถอดเลยต้องถ่ายได้ถอดอ่ะ วางนะ เอาน้ำไปฉีกเลยน้ำเยอะ
โอ้ แต่ก่อนนี่ไม่อยู่ไปไหนไปอยู่ไหนอ่ะ
ผมอะ
เออ
ผมก็มาเสาร์อาทิตย์
เอาเลย เอามาช่วยเขานานยังไง
ปีกว่าแล้ว
เอาเลยเอ้แต่ก่อนไปไหนวะ คราวที่แล้ว อยู่แถวนั้นแหละ
อยู่สำเร็จนู่นนะ
โอ้ แล้วมาเจอเขาได้ไง
ก็อยากทำ
เอาเลย มาสมัครเป็นลูกน้องเหรอ
ครับผม
ร้อนเลย ท่อละลาย
อะไรอ่ะ
ท่อละลาย หัวมัน หัวไปโดน ท่อ
อ้าวโดนสายเลย
เออแล้วเดี๋ยวพันเทป ทะลุเปล่าวะ
สายไม่โดนอะไรแล้วนะ
ไม่โดนหลายจุดเลย
ขึ้นสนิม
เนี่ยเขามีโซนิกอยู่มั้ง
โซเน็ก โซเน็กโซเน็ก
อ้าวชโนไม่หยุดกล้องเหรอ
ไม่หยุดเหรอ
เออไม่หยุดเลยท่าน
เวียนนะ
นะ
เอาก่อนส่งเขาไปตัดต่อเองครับผ่านการตัดต่อป่ะ
ไม่ต่อฮะ
เล่นสดๆเลยเหรอ
ตอนนี้ให้ช่างโนถอมาแล้วครับประมาณนี้นะอ่ะ เอาขายางมาสวมใส่ท่าน
ขายางนะ
อ่ะเอามา ช่างโนนี่
รู้เอาบอกเปลี่ยนขายางใหม่ <laughs> ขายางไหนนะ
ขายางนี่แหละนี่ไง มาใส่ตัวนี้ไง
อันเดิมอ่ะ เราบอกเปลี่ยนใหม่
เราก็มาใส่ใหม่
อ๋อฟังผิด
ย้ายขายางมาก่อนเดี๋ยว
แก๊สก่อน
ไปข้างในเดี๋ยวมันจะใส่ลำบาก body เดียวกันนี่ส่วนมาก เดี๋ยวต้องมีดัดแปลงนิดหน่อยนะครับเพราะ
นี่รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ไม่ต้อง
แล้วมันจะทำโนคอสเนี่ย
ไม่เกี่ยวกันนะครับ เอามาเข้ามันก็ยิ่งร้อนเนี่ยคอมก็ร้อนมาก
แต่ก็ยังเป็นระบบ no force อยู่ใช่ไหม
อ๋อเหมือนเดิมครับระบบเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ แต่ระบบท่อเข้าออกไม่เหมือนกันข้างใน
รุ่นใหม่เขาทำเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
อ๋อแล้วท่อที่มันออกมาจากเครื่องทำไงท่อ
ก็เชื่อมครับเชื่อม
อ๋อเชื่อมปิดเหรอ
ตัวนั้นเอาไปละลายน้ำแข็งเฉยครับมันไม่ใช้กัน
แล้วมันยังคงละลายอยู่ไหมเนี่ย
ละลายครับเดี๋ยวทำไมต้องเราเชื่อม
อ๋อ
เอาท่อทองแดงสองหุ่นมาเชื่อม
อ๋อ
ท่อไฮนี้เพิ่ม ให้ไฮเข้านี่แล้วก็ออกนี่แล้วเชื่อม ต่อนี้
อืมอืม
ตัวนี้ ไฮ เชื่อมต่อสองชุดนี้นะครับ เนี่ย ชุดนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เข้า เชื่อมเป็นทองแดง จะหนูดูท่อสองหุ่นแล้วมา สองหุ่นทองแดง